ยุยลิเลีย กิซี่ เออ พวกนี้ก็จะออกหมดเลยนะครับ ถ้าไปมองที่ตัวละคร meta หลักๆ ตอนนี้ก็แทบจะออกทุกตัวเลยนะ ตัว meta ตอนนี้ก็น่าจะมีอิกกี้ ยุย ลิเลีย กิซี่ เออ นี่คือออกหมดเลยนะ Boomstick งั้นผมก็ให้มันอยู่ที่ ดี ยู และชิ้นต่อมาครับก็คือ Evil Secret นั่นเอง ก็เป็นคล้ายๆ Broken ของสายกายภาพ ซึ่งมันทำหน้าที่คล้ายๆกันเลยก็คือเจาะเกราะ ซึ่งก็เป็นไอเทมที่ผมมองว่าถ้าฝั่งนู้นอ่ะไม่ได้ออกกันเวทเลย หรือว่าฝั่งนู้นเป็นตัวบาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ชิ้นเนี่ยคุ้มมากครับ แต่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 ยังไงในเกมเกมหนึ่งเนี่ยมันก็ควรมีแท้งหรือมีตัวออกกันเวทแน่นอน เพราะฉะนั้นชิ้นนี้เจาะเกาะเวทไม่ค่อยคุ้มครับ เจาะเกาะได้แค่ตัวบางๆนะ ตัวที่ไม่ได้ออกกันเวทอะไรเงี้ย ผมมองว่ายังไงเจาะเกาะของสตาฟก็ดีกว่าครับ เพราะฉะนั้นเอาไปอยู่ที่ก็ดี และชิ้นต่อมาครับก็คือฟอร์สการ์ด ฟอร์สการ์ดชิ้น